อยู่ดีๆมันก็ตัดไปเฉย เพราะความจำโทรศัพท์เต็ม ก็เลยไปลบทิ้งมาต่อกันเลยนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็มาทักทายกันอย่างนี้แหละนะ จริงๆอ่ะ ถ้า ถ้า อะไรมันพร้อม ก่อนเนี้ย จะจัดเต็มให้ดูเลย ว่าแต่ละวันอ่ะ กินอะไรมั่ง เว้ย ไม่เคยถ่ายคลิปกับเขา เรื่องแปลกนะ คนสมัยนี้มานั่งนึกถึงนะ จะกินก็ มานั่งคุยคนเดียว กิน กินคนเดียวไม่ว่านะ ดันมานั่งคุยคนเดียว คิดดูดิ มันไปถึงโลกไหนละ กินข้าว กิน กินข้าวคนอื่นดูอ่ะ อืม ไข่แดง ไข่แดง ไข่แดงกับน้ำ ไข่แดงกับน้ำ ตำถั่ว อืม เรื่องมัน เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ พูดถึงไข่แดงใช่ไหม ก็เลยไม่รู้ว่า เอาบรรทัดฐานไหน มา เรื่องไข่ค่ะ ห้ามกินไข่ บางคนน่ะไม่กินอะไรเลย ข้าวไม่กิน คุณลดน้ำหนักเห็นไหม ข้าวไม่กิน กินไข่วันละสองฟอง จริงๆ มันก็อยู่ได้นะ ถ้า อืม ไม่ใช่มันอยู่ไม่ได้นะ มันอยู่ได้ ทำไมพระกรรมฐานถึงอยู่ได้ ถึงแม้เขาจะมี เขากิน ท่าน ท่านฉันเพื่อ เพื่อ เพื่ออยู่ มื้อเดียว ท่านก็ยังอยู่ได้นะ แต่ละ แต่ทำไม ทำไมเราอยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่า เอ่อ สมดุลระบบภายในของของเราอ่ะ มันยังไม่ได้โดนปรับไงฮะ พอมันไม่โดนปรับปุ๊บอะ มันก็หลั่ง กระเพาะมันก็เลยหลั่ง เวลา เวลาท้องว่าง กระเพาะมันก็ได้หลั่งกรด กรดอะ ออกมา มันก็เลย มันก็เลยกัดกระเพาะ มันก็เลยทำให้เรากัดกระเพาะแล้วเราจะปวด มันสะสมไปเรื่อยๆ มันก็ปวดท้อง ยิ่ง ทาน พวก เครื่องดื่ม ซูซ่าซูซ่า มันก็เลยทำให้กัดกระเพาะยิ่งขึ้น ประสบการณ์ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะทานมาตลอด แล้วก็ ทานเผ็ด แล้วก็อดข้าว เนี่ยค่ะ ทานอาหารไม่เป็นเวลา แล้วแทนที่จะทำอะไร ทานโค้ก ทานเป๊ปซี่ อย่างเงี้ย เราไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ เขาไม่ดี เขาควรกินแต่ เอ่อ ควรจะมี เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ จะบอกว่า เนี่ยสมองดับก็ดับไปเลย คือกินให้มันพอ พอ พอเป็นกระแสอะ ก็โอเคนะคะ หรือไม่ก็แบบว่า อืม คือกินให้มันถูกวิธี เออ กินให้มันถูกวิธี ไม่ใช่ดื่มแทนน้ำ หรือว่า เหมือนของหนูพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ หนูพิมพ์ มันไม่ ไม่ ไม่ดื่มแล้วมันปวดหัวนะ มันเหมือนมียาสั่งเอาไว้มั้ง มึงต้องไปดื่มกู มึงต้องมากินกู มึงต้องมากินกู อะไรเงี้ย มึงไม่กินกู มึงจะปวดหัว <laughs> ไม่มีอะไรให้กินหรอก ไม่มี แมว ไม่มีอะไรให้กิน จะกินไหมจะปอกให้ไข่ มาแล้ว ฝน สองวันแล้วนะคะ ถล่มทลาย พระพิรุณตอกบัตรเรียบร้อยแล้ว ท่านตอกบัตรตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีเลย อือหือ มามืดไปแล้ว สองวันเต็มๆนะ คิดว่านกมันจะไม่รอดแล้ว ทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุ ทั้งฟ้าทั้ง ฟ้าร้องฟ้าผ่า มาหมดเลย พระพิรุณพระ พระพิรุณพระพาย มีอะไรเหรอ รามาสูรเมขลา อืม มาหมด มาซะแบบ หืม เจ้า แซ่บแบบ อืม ผัดกันจอง ผัดก้านจองเหรอ อืมผักตบชวานั่นแหละ เหมือนเลยอะ ผักตบผักตบผักตบ วันนี้กินไข่กี่ลูกแล้ววะหกลูกแล้วนะเนี่ย อืมแต่ก็ดีนะร่างกายก็คือแบบไม่ได้มีคอเลสเตอรอลมากมายอะไรเงี้ย ความดันก็โอเคนะ ปกติ ช่วงนี้เลยรู้ว่าอายุเยอะ สุขภาพ มันต้องดูแลสุขภาพให้เยอะๆจะตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะ เป็นคนทานเผ็ดนะคะ ตอนเนี้ยกำลังรักษา กระเพาะ ให้มันหายจริงๆอ่ะถึงได้กลับมาทานเผ็ด กินส้มตำมันไม่เผ็ดมันไม่ไม่แซ่บเด้ ยิ่งตำปลาร้าถ้าปลาร้าไม่อร่อยอย่างเงี้ย ปลาร้าบางเจ้าก็อร่อยบางเจ้าก็คาวนะ อืม จะเอาอะไรดี เอาแจ่วดีนะ ยังไม่กินนะเนี่ย กินข้าวไป แล้วพูดไป กินข้าวเหนียวทำไมต้องบี้ให้มันแบนอย่างเงี้ย มีใครรู้ไหม <laughs> อืม ต้องบี้ให้แบนแบน อยู่ที่สมาคมอยู่เลยค่ะ วันนี้ไม่มีใครมาสองวันแล้ว อยู่คนเดียว โอ้ย เข้าตาไหม <coughs> สงสารคนทำหากินเนาะ ถึงเวลาก็ออก ฝนก็มา คนก็ไม่มี แต่เตรียมของแล้วมันก็ต้องออกเนาะ อืม ตอนนี้ก็ต้องประคองชีวิต กันให้ดีๆนะคะทุกท่าน ประคองจิตด้วย สำคัญประคองจิตให้ดี ถ้าประคองจิตไม่ดีเนี่ย มีสิทธิ์ อืม น้ำมาจังใส่ มีสิทธิ์บ้า ปัญหาเยอะแยะหมดเลย จริงมันปัญหาเยอะจริงๆนะคะ มันมีแต่คน มี มีแต่คนมีปัญหา อืม นี่ก็มี ถึงได้บอกไงว่าประคองจิตให้ดี มะเหม่า เดี๋ยวเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องมานอนเต็นท์ ว่าทำไมมานอนที่สมาคม ว่าทำไมต้องมานอนที่เต็นท์ ว่าทำไมต้องมานอนที่ศาลาสอง วันเนี้ย คุยได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า อุ๊ยนะคะ พูดจา <laughs> พูดจาไพเราะนะคะ เพราะว่าฟ้ามันหึมหึม มันหึมหำหึมหำ แล้วก็ <coughs> มันมืด มันตั้งเค้ามาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนมัน มัน มันนึกอยากจะตกมันก็ตกนะ มันตกแบบว่ามันไม่บอกกูเลยว่ามึงจะตก แล้วมันเทลงมาแบบว่า เชื่อไหม สองวันที่แล้วอะเข้าเต็นท์ไม่ทัน เปียกไปเลย เปียกเข้าไปในเต็นท์ สาดหมดเลย บ้านไหน บ้านไหนไม่แข็งแรงอะ ถล่มมาหมดเลย จริงๆ โอ้โห ฝนตกน่ากลัวมาก ไม่เคยเจอ เมื่อคืนก็ เมื่อคืนไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะลมมันมาก่อน ไอ้ที่ลมมันไม่มาเนี่ย ให้ระวัง อือหือ ถ้าลมมามัน มันจะกระจาย แต่ถ้าเกิด ตั้งค้ามาแล้วตกเลยอ่ะ โอ้โห นึกจะอยู่ใต้บาดาล อืม มันแข็ง อืม เห็นไหมว่ามันมืดแล้ว มืดจริงๆ หน้ายังมืดเลย นี่ ถ้าอยู่อย่างเงี้ย <laughs> จะเห็นหน้านะคะ อยู่อย่างเงี้ย หน้ามันจะเริ่มมืดนะคะ นะ แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ นักท่องนักเที่ยวค่ะ นักเที่ยว ท่องราตรี ผีเสื้อราตรีนะคะ ถึงฟ้าจะตก เอ้ย ไม่ใช่ฟ้าจะตก ฝนตกฟ้าจะรั่วยังไงนะ มันก็มาเที่ยวกันเต็มไปหมดเลย เมื่อคืนนะจอดรถเนี่ย ไม่มีที่จอดเลยอะ เชื่อไหม โอ้ย นี่แหละ อร่อย อืม อร่อยจริงๆนะเนี่ย เปรี้ยวๆ เค็มๆ ไอ้แจ่วตัวเนี้ย เดี๋ยวก็ปวดท้อง อืม ช่วงนี้หมอดูทำทำนายไว้ถูกนะเนี่ย โอ้ย มีแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพ หมูไปไก่มานั่นน่ะ ไอ้นู่น เดี๋ยวไอ้นู่นไปนี่มา นั่นไปนี่ อืม จะไปโทษ จะบอกว่าหมอดูแม่นก็ไม่ได้หรอก อ่ะ อยู่ที่ตัวเราเอง ใช้ร่างกายมาเปลือง ใช้ร่างกายมาเยอะ หมายความว่าไม่ได้ดูแลมัน อืม ให้ดีๆ จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อายุมากขึ้น มันก็จะมีแต่ตกลง พูดตรงๆ แก่ละ มันก็จะมีนู่นนี่นี่นั่นแหละค่ะ ถ้าดูแลตัวเองไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆนะคะ อย่าปล่อย อย่าละ อย่าละเริงค่ะ อะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทกับชีวิต ไม่ใช่ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต เนาะ อืม โอเค มันมืดด้วย <coughs> ลมมาฝนจะมาละ เดี๋ยวจะรีบจัดการอันนี้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราเรามาเจอกันอีกกันใหม่เนาะ มีสาระไม่มีสาระก็ถือว่าเราได้รู้จักกันนะคะ เราก็ติดตามทุกๆคน วันหนึ่งเราก็คิดว่าใครก็อาจจะมาติดตามเรา ถ้าเวลาที่มีสาระก็มีสาระจริงๆค่ะ ถ้าถ้ามันไม่มีสาระมันก็ไม่มีสาระ เอาพูดยังไง ก็จริงๆค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะว่า ว่า ว่าวันนี้จะมา จะมาพูดอะไร แต่เห็นว่ามันมีต้นกระชายอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะทำคลิปแค่นั้นแหละ ว่าต้นกระชายอ่อนก็กินได้นะ เห็นเขากินกันใน YouTube เขากินเป็นตาแซ่บแต่กินไปกินมามันก็แซ่บจริงๆเลย มันเริ่มชินมั้ง ฝนจะมาจริงด้วย อืม อืม ฝนมาจริงๆด้วยโอเคนะคะ อันนี้ลาจริงๆแล้วค่ะ ฝนมัน ฝนมันปล่อยๆแล้ว นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ที่มาตามกัน ที่มาดูกันนะคะ บอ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  เดี๋ยววันจะมีสาระให้หน่อยนะ นี่คือสไตล์ นี่คือแบบ slow life ชีวิต slow ลงมากเลยอะ ไม่ได้ slow life อะ slow ลง <laughs> เดี๋ยวมันก็จะสวิงขึ้นละ อืม โอเค บ๊ายบาย